ตอนเนี้ยแม่เป็นไตหรือยัง
เป็นแล้ว
ระยะไหนเนี่ยอันเนี้ย
ระยะสุดท้ายนี่แหละ
ระยะสุดท้ายนะ ผิวหนังแม่เนี่ยนะ เป็นเกล็ดเลยนะคุณผู้ชม คือดำคล้ำด้วย
คล้ำด้วย ผิวมัน มันจะดำนะ มันจะเกรียมแห้ง
อืม อืม อืม
เหมือนกับหนังคางคกเลยอะ
เพราะว่าสารพิษมันคลั่งในร่างกายเยอะ
จ้ะ แล้วมันก็ปวดท้อง
อืม อืมอืม
มันแน่น มันจุก อะไรอย่างเงี้ย
อืม เมื่อก่อนเนี่ยปัสสาวะเยอะขนาดไหน
นิดเดียวไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
เออ ขัด
ทำไมหมอบอกให้ฟอกแล้วแม่ไม่ฟอกอ่ะ
ๆไม่ฟอก ไม่อยากฟอกไง มันทรมาน เวลาไปเราก็ไปลำบาก
อืม
แล้วใครจะเฝ้า แล้วใครจะดูแลเรา ก็ไม่ได้ ไม่ต้องทำอะไร ต้องฟอกอยู่ตลอดชีวิต ไม่มีทางเลือกแล้ว ไปหาหมอ หมอเขานัดวัน วันอังคารใช่ไหม
อืม
วันพฤหัสให้มาทำเส้นนะ อุ๊ย ไม่ ไม่ทำแล้ว ไปหาอะไรทานดีกว่า ไปเจอก็สั่งเลย
อืม ไหนพาไปดูหน่อยที่แม่บอกแม่เก็บขวดไว้อะอยู่ไหน โอ้โหคุณผู้ชม
เป็นลัง
แม่เขาส่งมานี่นี่อุ้ยนี่คุณผู้ชม
ๆ
แม่ดื่มสองสูตรนี้นะ คนเป็นไตระยะห้าหมอนัดทำเส้น แล้วปัจจุบันนี้เจ็ดเดือนมาแล้วที่ยังไม่ได้ฟอกไต เส้นที่แขนยังไม่มียังไม่มี แต่ปัจจุบันนี้คือแข็งแรงดีมาก สวยสดใส คือใช้ชีวิตได้ปกติอะ
ดี ดีขึ้น อันนี้อันนี้ก็หลังเป็นไตแล้วนะ
ดีขึ้นแล้วไหมคะ นี่
ปีนี้ อันนี้ปีที่แล้ว
อ่า อ่าหลังจากดื่มน้ำดื่มสมุนไพรไปมันหลุดเลยเหรอ
ใช่ มันจะลอกไง มันจะเป็นขุย ๆ ออก
จากอาการคันหรือว่าผิวหนังแห้งกร้านเนี่ยดีขึ้นเลย
แห้ง จ้ะ
ตอนนี้คือนุ่มลื่นไม่มีคำว่าเกล็ดแล้วนะ คุณผู้ชมลองดู พอมันร่อนแม่แม่รู้สึกยังไง
ดีใจ
พอแม่รู้เลยว่ามันต้องดีขึ้นแล้ว
ใช่
ใช่ไหม แล้วหนึ่งอาทิตย์นอกจากผิวหนังหลุดร่อนแล้วมีอะไรดีขึ้นอีก
ดีขึ้น นอนก็ได้ ทานข้าวก็ได้ ฉี่ก็ง่าย
อืม
อุจจาระก็ง่าย
อืม
นอนก็สบาย
อืม อาการคันก็ไม่มีใช่ไหมคะ
จ้ะ ตาก็ไม่ฝ้าไม่มัว
นี่ที่สำคัญนะคือตาไม่ฝ้าไม่มัวด้วย จากวันนั้นเนี่ยผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วที่แม่ไม่ได้ฟอกไต แต่ปัจจุบันนี้แม่ก็ยังแข็งแรงและสดใสดี แล้วแม่ก็ยังไปหาหมอตามนัดเสมอ แม่เนี่ยเขาก็มีร้านอาหารใหญ่โตเนาะแม่เขาก็บอกเขาก็ห่วง แล้วแม่ก็มาพบเนาะกับคุณหมออุบล ซึ่งเราก็บอกเลยนะว่ากินกันเป็นลังๆ ค่าไตแม่ก็คือพูดตรงๆเนาะมันก็คือการคงที่ก็คือทุกวันนี้แม่พอใจไหมกับการที่เราสามารถที่จะมีชีวิตแบบปกติสุขได้
ดีใจมากพอมาเจอหมออุบลนี่ดีใจมากเลย
ดีใจมาก
เราเป็นไตระยะห้าแล้ว เราทานแล้วเรารู้สึกว่าดีขึ้น ทำงานก็ได้ไม่เหนื่อย ตาก็สว่างโล่ง ดีหมดเลยอะ ดีใจมาก